สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ในวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆมาสมัครตัว Shopee Live Idol ปี สองพันยี่สิบสี่ ใครที่อยากเข้ามาสร้างรายได้กับตัว Shopee Affiliate นะครับ จากการไลฟ์ขายสินค้าก็รีบสมัครนะครับ เพราะว่าตอนนี้สมัครไม่ง่ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรีบสมัครเลย แล้วก็ทำไมถึงน่าสนใจ จะบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับ ครีเอเตอร์ที่อยู่ใน TikTok เนี่ยหลายๆ คนก็ย้ายมาไลฟ์สดในพี่ส้ม แล้วก็ไลฟ์ในพี่ติ๊กด้วย แต่ทำไมในพี่ส้มถึงน่าสนใจ เพราะว่าในพี่ส้มเนี่ยสามารถไลฟ์แล้วสามารถขายสินค้าได้ เพราะว่าในพี่ส้มจะมีผู้ซื้อกับผู้ขายแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็พี่ส้มเนี่ยยังมี Shopee Shopee Video เห็นไหมครับ มี Shopee Live มี Shopee Video ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียเหมือนกับพี่ติ๊กเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนเริ่มเข้ามานะครับ ก็เริ่มเข้ามา ทีนี้ก่อนจะไปเริ่มต้นสมัครตัว Shopee Live นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปในหน้าของตัวเองนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะ เข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆเข้าไปตรงบัญชีและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแคปหน้าจอนี้ไป หรือว่าจดไปก็ได้นะครับ นี่จดไป เพราะว่ามันจะมีชื่อผู้ใช้อยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใส่ตอนสมัครแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็ย้อนออกมา ทีนี้ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ เราจะต้องเข้าไปทำการนะครับ สมัคร Shopee Live แต่ก่อนที่คุณจะไปสมัคร Shopee Live สิ่งสำคัญต่อมาคือ ใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate นะครับ อย่าเพิ่งไปสมัคร Shopee Live เพราะถ้าคุณจะทำนายหน้าแล้วคุณไม่ได้สมัครตัว Affiliate ให้ผ่านก่อน ก่อนจะไปสมัคร Shopee Live ต้องผ่าน Shopee สมัคร Shopee นี้ให้ผ่านก่อนนะครับ Shopee Affiliate ให้ผ่านก่อนนะ ถ้ายังไม่ผ่านอย่าเพิ่งสมัคร Shopee Live แบบนี้ ไม่งั้นคุณจะไลฟ์แล้วขายสินค้าของคนอื่นไม่ได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate หรือว่านายหน้า Shopee ให้ดูวิธีการสมัครจากวิดีโอที่อยู่ในรายละเอียดของของวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าลิงก์ตัวอย่าง แล้วก็ใช้ลิงก์แล้วก็โค้ดของผมเนี่ยกรอกได้เลย หรือว่าสมัครได้เลยนะครับ อันนี้คือแนะนำว่าให้ใช้รหัสหรือว่าลิงก์ของผมนะในการทำสมัครทำ Affiliate นะนะครับ จะได้เป็นทีมงานเดียวกันนะครับ โอเคไหมอ่ะพอใครสมัครผ่านแล้วนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปครับอ่ะคลิกเข้าไปเลยนะครับ เน้นย้ำว่าต้องผ่านก่อนนะนี่พอผ่านแล้วเนี่ยคุณจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Mission ให้เพื่อนๆไปสมัคร Mission ก่อน เพราะว่า Mission เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆมีคอมมิชชั่นเพิ่มได้นะครับ สูงขึ้นได้ด้วยนะครับ ต้องเนี่ยโบนัสต่อเดือนนะ ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ อ่าห้าหมื่นเนี่ยเป็นโบนัสพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นก็รีบเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนหาเมนูนี้อ่าให้เพื่อนๆหาเลื่อนหาเมนูนี้ เลื่อนหาเมนูนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปเลย กดคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าถ้าวันนี้คุณเป็นต้องการเข้ามาไลฟ์ขายสินค้า หรือว่ามาเป็นมาเป็นนักไลฟ์นะครับ กับตัว Shopee นะครับ หรือว่าในแอปส้มของเราเนี่ยเขาจะมีโบนัสพิเศษเลยนะครับ โบนัสพิเศษของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆดูนะ โบนัสพิเศษของเขาเนี่ยรับรางวัลโบนัสสูงสุดกว่านะครับ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งนี่คือสำหรับนักไลฟ์ใน Shopee Live Idol นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับ รีบสมัครรีบไลฟ์มีหลายๆคนถามว่าทำไมคุณตุ๊กถึงเชียร์ให้คนเข้ามาทำตัวพี่ส้มกัน เพราะว่านี่ไงมันมีมันมีโปรโมชั่นมันมีโบนัสพิเศษเยอะอ่ะเรามาดูส่วนเสริมพิเศษอีกนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่อ่ะดูเลยนะครับ นี่เลยส่วนเสริมพิเศษของเขาคือยังไงครับ นี่นะครับ อันดับแรกนี่เลยนะครับ เป็นนักไลฟ์ครับ รับคอมมิชชั่นจากการไลฟ์ขายสินค้าสูงสุด หนึ่งแสน นะครับคอมมิชชั่นนะครับจากคอมมิชชั่นสูงหรือว่าสินค้าที่มีคอมราคาพิเศษเนี่ย รับสูงสุดก็คือ หนึ่งแสน ใช่ไหมครับ กิจกรรมพิเศษจากการไลฟ์กิจกรรมพิเศษหรือโบนัสพิเศษเนี่ยเป็นรางวัลพิเศษเนาะตรงนี้ก็ต่อเดือนก็ต้อง สามหมื่นห้าพัน แน่ และที่สำคัญคือมีโอกาสที่จะนะครับก็คือมีโอกาสเพิ่มเติมในการทำไลฟ์ให้แบรนด์ดัง หรือพิธีกรใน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 รายการของตัวพี่ส้มหรือ Shopee นี่ก็อีกสูงสุดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น รวมแล้วตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆมีรายได้พิเศษรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับไอ้สามแสนห้าพัน คิดดูดิสามแสนห้าพันไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาถึงมาไลฟ์ในนี้กันไงนะครับเผื่อว่ามีโอกาสคือในในพี่ติ๊กเนี่ยเราไลฟ์เราขายเราได้คอมมิชชั่นใช่ไหมครับแต่ในนี้มันมีโอกาสได้โบนัสพิเศษจากการไลฟ์ไง เออจากการไลฟ์ไงนะครับทีนี้เลื่อนลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไข นะครับที่เราจะต้องรู้ซึ่งเป็นกฎกฎชุมชนที่ค่อนข้างจะ ละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็พอๆกับพี่ติ๊กของเรานะครับนี่เลยให้ดูอันบนก่อนเลยอันบนเนี่ยนะครับเขาจะพูดถึงเรื่องของการไลฟ์ตรงนี้เนี่ยของพี่ส้มเองเนี่ยเขาจะให้เพิ่มสินค้าได้ห้าร้อยใช่ไหมครับรายการแต่ในเนี้ยเขาจะบอกเลยว่าห้ามเกิน ห้ามเกินหนึ่งร้อยชิ้นแปลว่าเราเพิ่มสินค้าลงไปในตะกร้าเนี่ยที่แขวนไว้เนี่ยแนะนำไม่ควรเกินหนึ่งร้อยชิ้นถ้าเกินปั๊บผิดกฎชุมชนทันทีนะครับแล้วก็ไลฟ์เนี่ยจะต้องมีการโชว์สินค้านะครับคือไลฟ์เนี่ยโดยไม่มีสินค้าโชว์หรือไม่พูดถึงหรือว่าบรรยายถึงสินค้าเนี่ยอันนี้ก็ผิดกฎนะครับผิดกฎนะคือเอาแบบกฎเขาเลยต้องทำตามนี้มีการเขียนเอ่ออันเนี้ยมันจะมีพวกโค้ดส่วนลดบางคนมาเขียนโค้ดส่วนลดไว้ที่หน้าไลฟ์เขาไม่ให้เขียนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังแล้วก็บทลงโทษขั้นต่ำขั้นต่ำตรงนี้ก็คือ อันนี้คือเขาอาจจะแบบจำกัดไลฟ์นะครับ สามถึงสี่ วันไม่ให้ไลฟ์ไลฟ์ปานกลางก็จะแบบไม่ให้ลงภาพลงอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มาฝากแล้วก็ลืมไปว่าตอนนี้เขาจะมีเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์อยู่นะครับตลอด แต่เข้าที่ผมดูก็ยังมีคนทำผิดกฎอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคนไลฟ์เยอะ ตอนนี้ต้องถามว่าเพื่อนจะมาไลฟ์กับเขาบ้างหรือยังนะครับโอเคไหมทีนี้เลื่อนลงมาอีกมีอะไรอีก ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ตรงนี้ลองเข้ามาเล่นดู ตรงนี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆมาอ่านเพิ่มเติมนะ ตรงนี้นะครับนี่นี่ มีเงื่อนไขอะไรตรงนี้นะครับ มาอ่านเพิ่มเติมนะครับโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปสมัครกัน เลื่อนขึ้นไปข้างบนครับ อ่ะตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอเมนูนี้นะครับเห็นปะนี่เลยนะครับให้คลิกเข้าไปครับคลิกเข้าไปพอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยระบบเขาจะให้เราใช้ตัว Gmail นะครับเพื่อกรอกแบบฟอร์มนะครับก็ล็อกอินด้วย Gmail อ่าด้วย Gmail ที่เราจะใช้สมัครเนาะแนะนำให้เป็น Gmail เดียวกับ Gmail ที่ใช้ใช้อะไรครับใช้สมัครตัวพี่ส้มที่เป็น Affiliate นะครับใช้ Gmail เดียวกันนะอย่าอย่าคนละ Gmail นะครับสมัคร Affiliate ใช้ Gmail ไหนนะครับไลฟ์สดให้ใช้ Gmail นั้นนะโอเคไหมครับเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะครับกดถัดไปได้เลยนะเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยระบบเขาจะให้ใส่รหัสผ่านของ Gmail ที่เราใช้สมัครนะครับก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปตรงนี้เพื่อนๆจะ กดแสดงดูก็ได้นะครับหรือไม่ดูก็ได้นะอ่ะผมก็กดถัดไปเลยเสร็จแล้วระบบก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับเข้ามาสู่เรื่องของการกรอกแบบฟอร์มนะครับของ Shopee Live Idol แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีเมลอีเมลตรงนี้นะครับเราเราต้องจำไว้นะว่าเราใช้เมลอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีข้อความแจ้งเตือนไปที่เราว่าอนุมัติไม่อนุมัติอะไรยังไงนะครับก็ อย่าลืมอ่ะต่อมามาดูกันเราต้องทำอะไรต่อเลื่อนลงมานะครับตรงนี้นะครับเขาจะมีให้เรายืนยันนะครับว่าเราจะใช้อีเมลนี้นะครับในการกรอกข้อมูลแล้วก็ตอบกลับหรือว่าตอบรับข้อมูลต่างๆก็ให้เราติ๊กนะครับติ๊กเลยติ๊กแบบนี้อ่า นะครับติ๊กแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ให้เรากดถัดไปได้เลยนะครับกดถัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับพอเข้ามาหน้านี้เขาจะมีให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวครับเพื่อนๆนี่กรอกข้อมูลส่วนตัวเนาะก็กรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าไปข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้างนะครับข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับชื่อนามสกุลนะครับชื่อนามสกุลแนะนำว่าให้เป็นภาษาไทยนะครับภาษาไทยถ้าจะไปชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นชื่อเล่นของเราแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถใช้ติดต่อได้นะครับแล้วก็ใส่ตัวของเอ่อ อะไรครับ ไลน์ ไอ ดี เพื่อใช้ในการติดต่อแล้วก็อย่าลืมใส่เพศนะครับโอเคไหมก็กรอกข้อมูลไปเลยแต่แนะนำว่าตรงชื่อเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ชื่อภาษาไทยเนาะนะครับพิมพ์ส่งไปได้เลยไม่ไม่มันจะไม่เหมือนพี่ติ๊กนะไม่ต้องกลัวนะครับทีนี้ต่อมานะครับสำคัญมากอันนะอันนี้เนี่ยคือเรื่องของโซเชียลนะครับโซเชียลที่เราใช้ประจำจะส่งผลกับจำนวนที่เราใช้ประจำตรงนี้เห็นไหมครับผมเลือกของ TikTok แล้วก็ผู้ติดตามเนี่ยแสนกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราจะเลือกนะครับ ถ้าเราจะเลือก โซเชียลใดโซเชียลหนึ่งให้เลือกโซเชียลที่มี จำนวนมากๆจำนวนคนมากๆเลย ตรงนี้มีแสนก็เอาอันนี้ ถ้าตรงนี้มีหมื่นก็เอาอันนี้ เอาอันไหนก็ได้ครับที่มีผู้ผู้ติดตามเยอะที่สุดมันจะผ่านเร็ว ผมผมผมใช้ตรงเนี้ย ผ่านใช้เวลาประมาณไม่เกิน สาม วันครับ ผ่านเลย เร็วมากนะครับ แล้วลิงก์ตรงนี้เอามาจากไหน ลิงก์นี้ผมก็ไปคัดลอกจากหน้าโปรไฟล์ของ TikTok แล้วก็เอามาวางนะครับอ่ะอย่างถ้าอันนี้ยกตัวอย่างของ TikTok แล้วกันว่าไปเอามาจากไหนนะครับ ใน TikTok เนี่ยมันจะมีนี่เห็นไหมครับแชร์โปรไฟล์คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ให้เรากดนี่นะครับคัดลอกลิงก์กดเลยนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นคัดลอกลิงก์แล้วเราก็เอาลิงก์เนี่ยมาวางนะครับ ก็กดอ่าผมอย่างผมอ่ะสมมติผมจะกดวางให้ดูนะครับ ผมก็กดเลือกทั้งหมดแล้วก็วางเห็นไหมเราก็จะได้ลิงก์มาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จอ่า เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับของ เอ่อเพื่อนๆเรานะครับ ว่าอยู่ตรงไหน ทีนี้หลายๆคนบอกคุณตุ๊กแล้วถ้าเป็นแบบ Facebook ล่ะ Facebook เอาจากตรงไหนอะจากในเฟซเดี๋ยวเปิดให้ดู ในเฟซเนี่ยให้เราคลิกตรงนี้นะครับ พอคลิกเสร็จมันจะเข้ามาหน้านี้เห็นไหมครับ ให้เราเลือกตรงนี้นี่เลือกตรงนี้นะ เลือกตรงนี้นะครับเห็นไหมแล้วมันก็จะมีลิงก์ครับ เราก็คัดลอกลิงก์ไปนะครับ แล้วก็เอาไปวางแค่นั้นเองเนาะ เพราะส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าเนี่ยก็เพื่อนๆเล่นไม่ TikTok ก็ Facebook นี่แหละคนเยอะสุด ทีนี้ถามว่าเป็น Facebook Profile ได้ไหมได้นะครับ อ่ะพอเราสวิตช์ไปสวิตช์มามันจะไอ้นี่นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ พอมันกลับไปหน้าเมื่อกี้ใช่ไหมสมมติมันหลุดออกมาหน้านี้ สมมติว่ามันหลุดออกมาหน้านี้ใช่ไหมเพื่อนๆก็กดเข้าไปใหม่ กดเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลย ถ้ามันหลุดแล้วเราก็มาใส่ข้อมูลตรงนี้เหมือนเดิม ทีนี้ต่อมาสำคัญแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะแจ้งว่า user นะครับที่เราใช้งานนะครับ user หรือว่า account ก็คือจำที่ผมบอกได้ไหมนะครับ ก็คือไปแคปมานะครับ เมื่อกี้ที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะใช้ user ที่ผมใช้ใช่ไหมครับ อืมอ่ะผมก็ใส่ชื่อของผมใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดเสร็จนะครับ กดเสร็จ พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ นะครับ อันนี้คือชื่อในที่ผมให้เพื่อนๆไปแคปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เอามาใส่นะครับ แล้วเราก็กดเสร็จ แล้วต่อไปตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรานะครับทำการอัปโหลดรูปภาพ อัปโหลดรูปภาพตรงนี้ต้องเป็นรูปเรา เป็นรูปเราหน้าตรงนะครับอ่าเดี๋ยวผมเพิ่มไปดู อ่ะ กดตรงนี้เข้าไปนะครับ พอเราคลิกเสร็จแล้วตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้ เลือกพื้นที่ว่างคลิกไปหนึ่งทีครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันจะมีคำว่าเรียกดู อ่ะ กดเรียกดูครับ แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกจากไฟล์ จากคลังภาพ จากไฟล์ที่อยู่ในคอม เราจะเลือกไฟล์คลังภาพจากในมือถือ คลิกเข้าไปครับ อ่ะ ผมก็จะเลือกรูปภาพผมเลย ให้หน้ามันชัดๆแบบนี้ เต็มๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดเสร็จเลย ระบบมันก็จะทำการอัปโหลดให้นะครับ แล้วก็จะขึ้นข้อมูลมาเป็นแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดถัดไปตรงนี้ได้เลย กดถัดไปเลยครับ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับ ที่เราจะต้องกดนะครับ เพื่อทำการรับทราบข้อมูลเนาะนะครับ เป็นการรับทราบข้อมูลตรงนี้ นะครับ เราก็กดข้อมูลนะครับ ลองเลื่อนอ่านดูนะครับ อ่าเลื่อนไปนะครับ เขาก็จะมีให้เราอ่านก่อนนะเพื่อนอ่านก่อนก็ได้ แต่ถามว่าถ้าเราไม่อ่านแล้วเราไม่ยอมรับได้ไหม มีผลต่อการพิจารณาเห็นไหม เราก็ต้องยอมรับ กดยอมรับไป นะครับ กดยอมรับไปนะครับ กดยอมรับไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมารับทราบแล้วก็รับทราบนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้เขาจะบอกว่า เป็นร้านค้าที่ไม่สามารถโปรแกรมได้ อันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องเป็นบุคคลนะ หากเป็นร้านค้าเนี่ย นั่นแปลว่าถ้าวันนี้คุณสมัครตัว Shopee Live เนี่ย Shopee Live Idol เนี่ย คุณจะต้องทำเป็น Affiliate เท่านั้นนะ ตรงนี้เป็นสำหรับ Affiliate นะสำหรับ เอ เอฟ เอฟ นะครับ หรือว่า เค โอ แอล นะครับ หรือว่า เค โอ แอล ที่เรารู้จัก เค โอ แอล นะครับ เออ แต่ถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยจะสมัครไม่ได้นะครับ ถ้าร้านค้าจะสมัครไม่ได้ โอเคไหม ต้องเป็นบุคคลทั่วไป ถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยต้องสมัครไปสมัครเป็น Shopee Shopee เอ่อ Shopee Affiliate เอ่อ Social Partner อ่า ไปสมัคร Shopee Social Partner เนาะนะครับ แล้วก็มาอีกอันนึงก็คืออยากจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ เขาจะพูดถึงนะครับ มีการคัดเลือกเนี่ย การคัดเลือกนะครับ ผ่านโปรแกรมเนี่ยนะครับ จะมีทีมงานติดต่อภายใน สิบห้า วันทำการ นะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยไม่รวม รวมๆแล้วเนี่ย ตรงนี้มันน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ สามสิบ วันกว่าจะผ่าน เพราะฉะนั้นใครเห็นคลิปผมเสร็จแล้ว รีบสมัครด่วน นะครับ แล้วคอยเช็คเมล เพราะว่ามันจะมีเมลส่งไปให้คุณเห็นไหมครับ นี่ตามนี้เลย อ่ะ ก็กดส่งไปนะครับ กดส่งไปก็อย่างที่บอกครับ ระยะเวลาประมาณ เอ่อ ยี่สิบ วัน อ่ะ สิบห้าถึง สิบห้าถึงยี่สิบ วันแล้วกัน อ่ะ ตีซะประมาณนั้น ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ถ้าผ่านมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ คือ คือถ้าผ่านนะ เอาแบบผ่านเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คือคุณเข้ามาใน ในพี่ส้มของคุณเนี่ย คุณพอคุณเข้ามาคลิกตรงหน้าโปรไฟล์เนี่ย คุณจะเห็นเลยครับ ตรงนี้มันจะมี Shopee Live ขึ้นมา ถ้ามันมีปุ่มไลค์ขึ้นมา แปลว่าผ่านแล้วครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ถ้ายังไม่ขึ้นเนี่ย แปลว่าไม่ผ่าน ไปเช็คในเมล มันก็ไม่มีข้อความ แต่บางทีเนี่ย ผมก็ไม่ได้เข้าไปเช็คในเมลในผมบอกเลย ผมเข้ามาแล้วผมก็เข้ามาดูคนอื่นเขาไลฟ์ มาเล่น Shopee Video มาดูเขาไลฟ์ อ้าว อยู่ดี อ้าว มีปุ่มไลฟ์ เพราะว่าผมขอไปใช้เวลาแค่ สาม วันผ่านเลยนะครับ แต่ผู้ติดตามเยอะไง โอเคไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลองดูแล้วกัน ใครเจอคลิปนี้แล้วรีบสมัคร ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate นะครับ ให้ดูวิธีการสมัครจากวิดีโอใน รายละเอียดของวิดีโอนะครับได้เลย ผมเอาตัวอย่างของวิดีโอเนี่ยมาใส่เอาวางไว้ให้แล้ว คลิกดูแล้วก็แนะนำให้ใช้รหัสนะครับ ส่วนตัวของผมหรือคัดลอกลิงก์ของผมเนี่ยไปวางใน Google Chrome นะครับ แล้วก็สมัครนะครับ เพื่อเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปสมัครตรงกับ Shopee เนี่ย คุณจะสมัครผ่านใครก็ไม่รู้ แล้วเวลาคุณจะถามเนี่ยเขาไม่ตอบ เพราะเราไม่รู้ว่าจะไปถามใครนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถามว่าทำ Shopee Affiliate เนี่ยง่ายไหม ก็ไม่ยากก็ไม่ง่าย แต่ถ้ามีคนแนะนำดีกว่าไหมเออ ต้องบอกแบบนี้เนาะอ่ะไปสมัครไลฟ์สดกัน